โครงการออกแบบพัฒนาพื้นที่สาธารณะส่งเสริมพื้นที่สีเขียว บริเวณโดยรอบสถานีรถไฟเพื่อรองรับการขยายตัวของเทศบาลนครธานี จากการศึกษาในระดับเทศบาลนครพบว่าเมืองอุดรธานีมีปริมาณของพื้นที่สีเขียวเพียงพอต่อจำนวนประชากร ในขณะที่ปริมาณของพื้นที่สีเขียวเพื่อบริการหรือพื้นที่สาธารณะที่ส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมนั้นปัจจุบันมีแค่ สาม พื้นที่ หนึ่ง สวนสาธารณะหนองประจักษ์ ศิลปาคม สอง สวนสาธารณะวังมัจฉาหนองบัว และ สาม สวนสาธารณะหนองสิม ซึ่งถูกพัฒนาจากหนองน้ำธรรมชาติให้เป็นสวนสาธารณะเพื่อรองรับกิจกรรมภายในเมืองโดยมีกรรมสิทธิ์ที่ดินเป็นของรัฐ ส่วนที่ดินที่ถูกครอบครองโดยเอกชนถูกใช้ประโยชน์เพื่อการค้าและอยู่อาศัยเป็นหลัก ต่อมาเมืองอุดรธานีได้มีโครงการพัฒนาสถานีรถไฟให้เป็นสถานีรถไฟความเร็วสูงเพื่อเป็นศูนย์กลางด้านการขนส่งของเมืองและเพื่อส่งเสริมบทบาทด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและไมซิตี้ เป้าหมายของแผนพัฒนาระดับจังหวัด ผลให้พื้นที่โดยรอบมีโอกาสการพัฒนาในอนาคตและมีแนวโน้มของจำนวนประชากรที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจำเป็นที่จะต้องจัดหาพื้นที่เพื่อออกแบบและพัฒนาให้มีปริมาณของพื้นที่สีเขียวเพื่อบริการหรือพื้นที่สาธารณะที่เพียงพอต่อจำนวนประชากรในปัจจุบันและอนาคต จึงได้เลือกพื้นที่โครงการเพื่อออกแบบเมืองตัวอย่างให้เป็นแนวทางในการพัฒนาพื้นที่อื่นๆภายในเมืองให้ได้สัดส่วนตามเกณฑ์มาตรฐานนำมาสู่วิสัยทัศน์การออกแบบเมืองเศรษฐกิจสีเขียวเชื่อมโยงพื้นที่สาธารณะการเดินทางไร้รอยต่อสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน หนึ่ง การออกแบบและพัฒนาสถานีรถไฟอุดรธานีมีบทบาทการเป็นศูนย์กลางด้านขนส่งและศูนย์กลางของย่านพาณิชยกรรมใหม่ของเมืองระบบรางจึงถูกพัฒนาทั้งรถไฟรางคู่และรถไฟความเร็วสูงซึ่งวิ่งเข้าออกเมืองโดยตรงมีพื้นที่เปลี่ยนถ่ายระบบการสัญจรทั้งรถสาธารณะและรถส่วนตัวและปรับปรุงทางเดินเท้าส่งเสริมการเดินทางในพื้นที่การออกแบบพื้นที่สาธารณะในย่านพาณิชยกรรมในรูปแบบพาณิชยกรรมผสมผสานพื้นที่โดยรอบสถานีรถไฟจะเต็มไปด้วยกลุ่มอาคารสูงทำให้มีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่และราคาที่ดินสูง โดยจะเน้นการสอดแทรกพื้นที่สาธารณะในกลุ่มอาคารและใช้มาตรการในการควบคุมการออกแบบเพื่อให้ได้มาซึ่งปริมาณของพื้นที่ให้เพียงพอ สาม การออกแบบพื้นที่สาธารณะละแวกบ้านพัฒนาพื้นที่รกร้างและรวมแปลงที่ดินให้เป็นที่ดินผืนใหญ่เพื่อนำไปพัฒนาให้เป็นพื้นที่สาธารณะโดยจัดให้มีในทุกๆชุมชนเพื่อเป็นพื้นที่ส่วนกลางในการรองรับกิจกรรมและมีรัศมีการบริการที่ครอบคลุม สี่ การออกแบบและพัฒนาภูมิสถาปัตยกรรมไทยจีนพัฒนาพื้นที่คอนเทนเนอร์ยัดด้านหลังสถานีรถไฟพร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์สวนสาธารณะวังมัจฉาหนองบัวในรูปแบบของภูมิสถาปัตยกรรมไทยจีนเพื่อสื่อถึงอัตลักษณ์วัฒนธรรมไทยจีนของเมืองอุดรธานี ห้า การออกแบบพื้นที่สาธารณะซึมน้ำในชุมชนพัฒนาพื้นที่หนองเหล็กให้สามารถบรรเทาการเกิดน้ำท่วมขังในชุมชนเน้นการรักษาความสามารถในการดูดซับน้ำของดินเพื่อให้เป็นพื้นที่ซึมน้ำตามธรรมชาติ หก การออกแบบโครงข่ายทางเดินเท้าในย่านพาณิชย์พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางเดินเท้าเดิมในย่านพาณิชย์ให้ดียิ่งขึ้นสร้างความเชื่อมต่อระหว่างกลุ่มอาคารและจุดรับส่งสาธารณะส่งเสริมการเดินทางที่สะดวกพร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์ดึงดูดให้เกิดการใช้งาน เจ็ด การออกแบบจุดรับส่งรถสาธารณะเพื่อให้สอดคล้องกับการพัฒนาโครงข่ายรถขนส่งสาธารณะในอนาคตเชื่อมต่อระหว่างพื้นที่ทางเดินเท้าและการสัญจรบนท้องถนนให้มีความปลอดภัยการเข้าถึงที่สะดวกและครอบคลุมพื้นที่ภายในเมือง